สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ UDD News นะคะ ซึ่งวันขณะนี้เราอยู่หน้าเรือนจำหลายท่านคงสงสัยว่าเรามาทำอะไรนะคะ มีมวลชนนะคะมากกว่าร้อยชีวิตนะคะ ที่มารวมกันอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้มาพบปะนะคะ พูดคุยกับแกนนำซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พวกเราได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็จะส่งต่อ วันนี้ดิฉันอยู่กับท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะ ซึ่งหลายท่านคงสงสัยว่าวันนี้นะคะ เรามีสิ่งดีๆ ที่จะส่งต่อในเรื่องราวของแกนนำที่อยู่ในคุกหรือไม่ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ อ่าก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอสวัสดีพวกเราทุกคนเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะ <coughs> วันนี้ก็ต้องขอบขอบคุณพวกเราทุกคนนะที่มาในวันนี้ที่ได้เสียสละเวลา เพราะยามนี้เป็นเวลายากลำบาก ทั้งทางเศรษฐกิจนะเรื่องต่างๆ ดังนั้นการเสียสละเวลาเนี่ยมาวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็ขอบคุณแทนคุณณัฐวุฒิแล้วก็ทุกคนในเรือนจำวันนี้ที่พวกเราได้มาเนี่ยก็ก็มา มาเยี่ยมนะก็มีคุณณัฐวุฒิคุณวิภูเป็นจุดหนักถูกไหมคะ ส่วนคุณหมอเหวงคุณวีรการก็อยู่ที่โรงพยาบาล ถ้า หลังจากนี้ถ้าใครว่างและสะดวกถ้าจะไปเยี่ยมก็ไปเขียนนะฮะเขียนเยี่ยมได้ นะที่นู่นแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นไปอยู่ที่เตียงนะฮะ ก็ คุณหมอเหวงกับ คุณวีรการก็ต้องลงมาพบแบบที่คุณณัฐวุฒิพบแบบนี้นะฮะแต่ว่าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้ เรา เราก็มีออกไปที่ศาล นะที่ศาลก็ พวกคุณก็ไม่มีลูกกรงมากั้นสามารถพูดคุยแล้วก็สามารถที่จะกอด นะ กอด แต่ไม่ต้องถึงกระจูบอะไรเงี้ยนะได้นะ อ่าก็หมายถึงว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็ที่ศาลอาญาแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่า อ่าพวกเขาเนี่ยก็คือถูกถูกกักกันอะโควิด แล้วมันครบ วันนี้แปลว่าเยี่ยมได้ ณัฐวุฒิก็คิดถึงมากทั้งที่พรุ่งนี้ก็จะต้องเจอกันส่วนหนึ่งนะแต่นี้เขาก็คิดถึงมาก นะอาจจะรู้ว่าข้างนอกคุยถึงเขามากสักหน่อยก็ได้นะเขาคิดถึงพวกเรามากก็เลยอยากอยากเจอวันนี้ก็เป็นที่มาอาจารย์ก็ขอบคุณแทนแกนนำทุกคน
ทราบว่าเราอาจจะมีโอกาสที่ได้รับลดโทษดังนั้นอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องนี้สักนิดหนึ่งอะค่ะ
อ่าคืออ่าขณะนี้เป็นที่รู้กันว่ามีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษออกมานะในพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเนี่ยก็จะมีคนส่วนหนึ่งได้ปล่อยตัว คนส่วนหนึ่งได้ลดโทษ แล้วการลดโทษก็มีชั้น ส่วนใหญ่ในในการลดโทษเนี่ย พวกเราจะได้ลดโทษในฐานะนักโทษชั้นกลาง นะเพราะว่าเพิ่งเข้า ไม่ใช่นักโทษชั้นดี ทีนี้ในจากพระราชกฤษฎีกานี้เนี่ย ผู้สูงอายุ มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว เลยนะฮะปล่อยตัวเลยทันที แต่ว่ามันไม่สามารถจะปล่อยตัวได้ทันทีตอนนี้ เนื่องจากจะต้องผ่านการอบรม อบรมเกี่ยวกับการเกษตรทฤษฎีใหม่อีกสิบสี่วัน นะเพราะฉะนั้นก็ ข่าวดี ในเรื่องการปล่อยตัวผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเป็น คุณวีรการคุณหมอเหวง นะแล้วคุณวิภูแถลง แล้วก็คุณพายัพปั้นเกตเป็นต้น คือพูดง่ายๆว่ากลุ่มอายุหกสิบขึ้นน่ะ มีโอกาสนะถ้าถ้าตามกฤษฎีกาเนี่ยถ้าโทษที่เหลือ ไม่ถึงสามปี ก็จะได้รับการปล่อยตัวเลย เพราะนั้นก็ต้องเรียกว่าถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ นะที่ในการอภัยโทษครั้งนี้เนี่ยเป็นการอภัยโทษแบบครั้งใหญ่มาก ครั้งใหญ่มากเพราะนั้นการที่มีการต้องมีการอบรมอาจารย์เข้าใจว่าก็จะเป็นช่วงเวลาในการตรวจสอบ นะตรวจสอบรายชื่อตรวจสอบ อ่าเรื่องราวว่าจะได้รับการปล่อยตัวเนี่ยให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น นะพร้อมกันนั้นก็อาจจะ ไปฝึกการใช้ออกกำลังด้วยหรือเปล่าไม่ทราบนะ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวซึ่งน่าจะเป็นข่าวดี ข่าวดีในข่าวไม่ดี เพราะว่าอาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่า มันไม่ดีมันไม่ดีมันสุดๆแล้ว มันข่าวต่อไปมันไม่ควรจะ เร็วไปกว่านี้ นะเพราะนั้นก็ก็ถือว่าพวกเราได้รับข่าวดี ไปเรื่อยๆทั้งในเรือนจำกับนอกเรือนจำใช่ป่ะนะใช่ไหมฮะ มันอาจจะดีไม่มากเพราะว่าเรายังมีคดี ขณะนี้ยังมีคดีปีห้าสอง ที่พัทยาซึ่งมีคนบางส่วนเนี่ย กลัวว่าแกนนำส่วนกลางเนี่ยจะได้รับโทษน้อยไปกว่า พวกที่ไปถูกคดีพัทยา จึงมีการฟ้องใหม่ แล้วในการฟ้องใหม่ศาลชั้นต้นเนี่ยยกไปแล้วว่าเป็นการฟ้องซ้ำ ฟ้องซ้ำนะกับในกรุงเทพ แต่ พอถึงอุทธรณ์อัยการอุทธรณ์ อัยการของเราเนี่ยแปลกนะ นะฮะก็อาจจะมีคนตั้งข้อสงสัยไปบ้าง นะก็คือ บางทีอุทธรณ์บางทีไม่อุทธรณ์ทีนี้อันงานอันนี้อัยการอุทธรณ์ ก็เราต้องสู้คดีแล้วศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าฟ้องไม่ซ้ำ ดังนั้นแปลว่าเราต้องมีปีขณะนี้ปีห้าสิบ เรียกว่าถูกจำคุกแล้วในคดีหน้าบ้านพลเอกเปรม นะส่วนจะได้ปล่อยกับได้ลดโทษ อย่างคุณณัฐวุฒิเนี่ยอายุไม่ถึงหกสิบ ดังนั้นยังไม่ถึงขั้นการปล่อยตัว ก็จะเป็นการลดโทษ ในในฐานะนักโทษชั้นกลาง นะเพราะนั้นวันนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่อาจารย์ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่ามันชัดเจนแล้ว ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ ไม่อยากพูด นะ ก็แปลว่าคุณณัฐวุฒิก็จะได้ลดโทษแล้วเราค่อยรอว่ามีข่าวดีต่อไปว่าจะได้ออกมาเมื่อไหร่ นะแต่ส่วนผู้เฒ่าทั้งหลาย ก็ต้องรอ รอมีการอบรมชุดใหม่แล้วรอฟังอีกทีว่าจะได้ออกเมื่อไหร่ ซึ่งก็อาจจะไม่นานเกินไป นะอาจจะไม่นานเกินไปเพราะนั้นนั่นก็เป็นเรื่องแต่ว่านี่คือคดีปีห้าสิบ ห้าสองก็จะมีสองคดี คดีกรุงเทพกับคดีพัทยา เพราะพัทยาเนี่ยศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าฟ้องไม่ซ้ำ แต่อย่าลืมว่าคดีพัทยาเนี่ยศาลตัดสินไปแล้วคนละสี่ปี แต่ว่าสี่ปีเนี่ยหลายคนก็ถูกจำคุกไปแล้ว อย่างคุณพยับ ก็น่าจะ ได้รับการพระราชทานอภัยโทษก็ปล่อยตัวเร็วๆนี้เหมือนกัน นะอันนี้นี่คือคดีปีห้าสิบเอ้ยคดีปีปีห้าสอง ที่พัทยาเพราะฉะนั้นแกนนำส่วนกลางก็มีคดีพัทยา คดีปีห้าสองกรุงเทพ แล้วคดีก่อการร้าย เพราะว่าอัยการอุทธรณ์อีกเหมือนกัน อัยการอุทธรณ์แล้ว ขณะนี้ก็ต้องรอว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินอย่างไร แต่ว่าศาลชั้นต้นเนี่ย ตัดสินยกฟ้อง ในคดีก่อการร้าย แต่ศาลแต่ว่าอัยการอุทธรณ์คดีก่อการร้ายปีห้าสามเนี่ย การอุทธรณ์นั้นเป็นการอุทธรณ์พิเศษมากเลยเขาเรียกอุทธรณ์ในข้อเท็จจริง ซึ่งปกติ ปกตินะ การอุทธรณ์เนี่ยเขาให้อุทธรณ์ในข้อกฎหมาย เขาไม่อุทธรณ์ในข้อเท็จจริงเพราะข้อเท็จจริงต้องไปพิสูจน์ มีการโต้แย้งมีอะไรต่างๆในศาลชั้นต้นแต่ตอนนี้อัยการขอเป็นพิเศษ แล้วมีผู้ใหญ่ กำกับ หมายความว่าขออุทธรณ์ในข้อเท็จจริงด้วยก็คือเอาคำเบิกความของพยานเนี่ย ซึ่งได้พิมพ์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาอ่านด้วยอาจารย์อ่านแล้วก็เศร้า เพราะว่าในนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าพยานน่าเชื่อถือนะพวกนี้ก็ต้องโทษประหารชีวิตลูกเดียวแหละ ประมาณนั้นนะแต่ว่าในคดีนี้อย่าลืมว่าศาลชั้นต้นยก ดังนั้นเราจะต้องเจอวิบากกรรมนะในปีห้าสองกับปีห้าสามอีก เพราะนั้นถ้าแม้จะโชคดีแล้ว มีโอกาสได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวแต่ว่าอย่าลืมว่าเรายังมีคดีอีก สามคดีที่อาจารย์บอกอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์บอกพวกคุณก็คือ เวลาเรารู้อะไรก็ให้รู้ในข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วเป็นจริงไม่ใช่ข่าวลือ นะอันนี้นี่เป็นลักษณะที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราเนี่ยอยู่กับความเป็นจริง อย่าอยู่กับข่าวลือ ข่าวลือบางครั้งก็ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นข่าวลวงอะนะแล้วก็ ไอ้นิสัยที่เรียกว่า พูด พูดเท็จเอาไว้ก่อนนะไม่ใช่พวกเรา เพราะพวกเราเป็นฝ่ายถูกกระทำ มันไม่ไม่มีความจำเป็นต้องไปโกหกอะไรเพราะว่าไอ้ที่ถูกกระทำเนี่ยมันถูกจริงอ่ะเยอะอยู่แล้วเพราะนั้นก็อาจารย์ก็อยากจะฝากว่าก็ตอนนี้มันก็มีข่าวต่างๆมากมาย เราก็ ผ่านสนามการต่อสู้มานับสิบปีถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะตอนนี้มันไอ้รุ่นหลังละใช่ไหมฮะเพราะนั้นเราในฐานะเป็นรุ่นใหญ่แล้วเนี่ยเวลารับฟังอะไรเนี่ยเราก็ใช้ความคิดพ่ออาจารย์เชื่อ เชื่อในพวกเราทุกคนว่าผ่านผ่านการต่อสู้มาจนถึงขนาดนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีใครมาชี้นำ คิดเองได้ เพียงแต่ข้อมูลขอให้มันตรงๆเท่านั้นเพราะนั้นเวลาใครพูดอะไรเราก็เออ รับฟังแล้วก็หาข้อมูลเช็คข่าวเพราะฉะนั้นในเรื่องที่อาจารย์พูดถึงเรื่องเรือนจำนี่ก็คือเป็นข่าวที่เป็นเอกสารชัดเจน ไม่ใช่ข่าวเลยนะก็เพราะนั้นก็ เวลาปล่อยออกมาก็ไม่ได้หมายความว่าเรา ปลอดทุกคดีนะ ปล่อยออกมานี่ก็คือปลอดคดีนี้แต่ยังมีคดีอื่นรองอยู่ตั้งเยอะแยะนี่คือโลกของความเป็นจริง ของแกนนำของเราที่ ต้องเผชิญอยู่ นะนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคดี
ค่ะก็พอดีวันนี้พอได้มาเยี่ยมเยียนก็ได้เห็นการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่เรือนจำอาจารย์มีอะไรจะกล่าวไหมคะ
ก็ จากที่เที่ยวนี้นะเที่ยวก่อนเรา แปดเก้าเดือนนะปีห้าสาม ที่ต้องมาทุกวัน แล้วก็มาเที่ยวนี้อาจารย์ว่า กระทรวงยุติธรรมก็พัฒนาไปหลายอย่างแล้วก็การเยี่ยมเยียน ประชาชนทั่วไปวันเสาร์ก็มาเยี่ยมได้ นะการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาเยี่ยมเยียนก็มากขึ้น อาจารย์ก็ต้องคิดว่าแล้วก็ที่โรงพยาบาลด้วย ก็มีความอบอุ่นพอสมควรเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเต็มที่ดูแลผู้ป่วยเต็มที่ ก็อยากอขอบคุณนะทางเรือนจำอยากขอบคุณกระทรวงยุติธรรม นะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็ พอดีมีการออกระเบียบใหม่ก็สามารถไปงานศพคุณพ่อของคุณณัฐวุฒิได้ เพราะนั้น ในนามของพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะพวกเรานะ ก็ขอบคุณกระทรวงยุติธรรม นะแล้วก็กรมราชทัณฑ์ นะแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่ายการแพทย์ ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็เรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วย นะว่าขอบคุณที่ได้ดูแลคนในเรือนจำ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแกนนำนปชอย่างดีแล้วก็ ค่อนข้างอำนวยความสะดวกให้ แต่เราก็พยายามให้ความร่วมมือนะคะตอนที่เขาบอกเยี่ยมไม่ได้ก็ ก็ไม่มา ก็มากันก็ไม่ได้เยี่ยมอ่ะนะก็นั่งนั่งกันอยู่อย่างมากก็มาเขียนจดหมาย แต่ว่าเที่ยวนี้วันนี้พอบอกเยี่ยมได้เราก็มากันเยอะหน่อยนะแต่ว่าอยากจะบอกเรียนเอาไว้ว่าสำหรับพวกเรานั้นเนี่ย ทางราชทัณฑ์ไม่ต้องเป็นห่วง และไม่ต้องหนักใจ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย คือพูดง่ายๆประสบการณ์ในการเยี่ยมคนในเรือนจำมีเยอะ นะเพราะพวกเรามันติดคุกเยอะ นะติดคุกนานดังนั้นเนี่ยพูดง่ายว่าทำตัวเป็นรู้ว่าอะไรควรและอะไรไม่ควรนะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องตกใจมาเยอะ ก็มาอย่างเรียบร้อยใช่ไหมอ่าแล้วก็ครั้งที่แล้วมาเขียนจดหมายมันบังเอิญไปลงหน้าเฟซก็เลยมากันฝ่ายฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารมากันเยอะ แล้วจริงๆบางคนมามานั่งดูพวกเราร้องไห้ไปเขียนไปเออหลายคนก็ต้องมาช่วยกันปลอบอีกนะกลายเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะทางกระทรวงยุติธรรมแล้วก็หน่วยงานความมั่นคงเพราะเราชำนาญในการมาเยี่ยมพี่แกนนำในเรือนจำ ก็
พอดีช่วงนี้ค่ะเราจะเห็นหลายๆเวทีที่จะพูดถึงคนเสื้อแดงนะคะแล้วก็เรื่องราวที่เขาไปศึกษามาอาจารย์มุมมองอาจารย์มองว่ายังไงคะ
อ่าก็ตอนนี้ อ่าอาจารย์ก็ต้องอาจารย์ดีใจ ที่ ขณะนี้ที่กลุ่มเยาวชน มีการออกมานะ เรียกร้อง นะเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็ยื่นข้อเสนอ ไม่ว่าหยุดการคุกคามประชาชน เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วก็ยุบสภา แล้วก็สองจุดยืนก็คือไม่เอารัฐประหารคือจะทำสามข้อนี้ให้บรรลุเนี่ย แต่ไม่เอารัฐประหารเพราะบางคนบอกผมทำให้ได้ไอ้สามข้อนี้ง่ายนิดเดียวเลยทำรัฐประหารแล้วทำให้สามอย่างเลยฉีกรัฐธรรมนูญเลยถูกไหมยุบสภาเลยนะแล้วก็ผมไม่คุกคามแต่ผมออกกฎหมายใหม่เลยอะไรอย่างนี้ ก็เขาบอกว่าสองจุดยืนคือไม่เอารัฐประหาร แล้วก็ไม่เอา การตั้งรัฐบาลแห่งชาติคือเรียกมารวมกัน สามัคคีกันนะสร้างชาติด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ปัญหามันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่แท้จริง เพราะนั้น สามข้อเรียกร้องสองจุดยืนและหนึ่งความฝัน หลายคนก็ไปกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ ธรรมศาสตร์ออกมามียื่นเงื่อนไขสิบข้อแต่อาจารย์ดูตั้งแต่ต้นละ อาจารย์ก็บอกว่าไอ้สิบข้อ หลายคนที่ไม่เคยได้ยินอาจจะรู้สึกว่ามันโอ้โหมันรุนแรงจังนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ แล้วเราดูให้ดีว่า แก่นของมันคืออะไร แก่นของมันก็คือเป็นการเรียกร้อง ระบอบประชาธิปไตย นะ ที่แท้จริง ที่อำนาจเป็นของประชาชน แล้วก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คือยังอยู่ในบริบทของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้ รัฐธรรมนูญขีดเส้นใต้ คำว่าภายใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็น constitutional monarchy ดังนั้นไม่ผิดรัฐธรรมนูญไม่ได้ล้มล้าง ไม่เปลี่ยนระบอบ นะไม่เปลี่ยนระบอบ อ่าไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ว่าไอ้กลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยเขาพูดว่ามันเป็นความฝัน อาจารย์ก็ เออชมว่าเก่งนะ ทำให้เรื่องน่ากลัวกลายเป็นเรื่องโรแมนติกไปเลยนะ คือหมายความว่าเขาเข้าใจว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันมีคนกลัวเยอะ แต่พูดให้มัน มันดูดูแล้วก็คือผมเป็นความฝันแต่ในนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเขาจัด priority คือจัดความเร่งด่วน ความสำคัญเร่งด่วนนั้นเนี่ยมองไม่เห็น <laughs> เรือสิ ความสำคัญเร่งด่วนก็คือ เขาต้องการให้ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ก็แถมด้วยให้สวออกไป นะแล้วก็ยุบสภา แต่ว่าด่วนที่สุดคือจะต้องไม่มาจับเขาไม่มาคุกคามประชาชน แต่ความฝัน ที่หวังจะได้ ประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพนั้นเนี่ย แปลว่าเขาจัด priority เอาไว้ แปลว่านี่เป็นเป้าหมายระยะยาว อันนั้นคือเป้าหมายเฉพาะหน้า ในนี้ถ้าเราไปวิเคราะห์อาจารย์เรียกว่าธงหกผืนก็ได้สามผืนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วน นะสามผืนแรกเป็นเป็นเรื่องเร่งด่วน แล้วจะแก้สามผืนแรกเนี่ยสองผืนที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องตามมาระยะกลาง แล้วระยะยาวก็คือเรื่องระบอบประชาธิปไตย นะที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ นี่คือเป้าหมายระยะยาวสูงสุด นั่นก็คือเขาใช้คำว่าความฝัน อาจารย์ก็มองว่า เอ่อเขาทำได้ดี นะน่ายกย่องแล้วก็มาตอนนี้เขามาพูดถึงคนเสื้อแดงด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
มาพูดถึงคนเสื้อแดง แปลว่า เด็กเหล่านี้เขาเยาวชนเหล่านี้ เขา มีขั้นตอนในการยกระดับ เริ่มต้นเนี่ยคือเขาจะ สร้างเครือข่ายเยาวชนก่อน พอสร้างเครือข่ายเยาวชนให้เข้มแข็งเขาก็ยกระดับเชิญชวนประชาชน พอตอนยกระดับเชิญชวนประชาชนมันรู้เลยทันทีว่าประชาชนที่จะมาร่วมนั้นเนี่ยที่มีรองเป็นฐานรองรับกว้างใหญ่ไพศาลมันมีอยู่แล้วก็คือขบวนการคนเสื้อแดง ในความคิดของอาจารย์เนี่ย คนที่โหวตนะ ไม่เอารัฐธรรมนูญ หกสิบเนี่ย ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่เอาเนี่ยสิบล้าน นี่แหละคือคนเสื้อแดง มีคนถามว่าแล้วคนเสื้อแดงจะมีแค่ไหนอาจารย์บอกว่าถ้าคุณรักประชาธิปไตย ถ้าคุณรักความยุติธรรม คุณคือคนเสื้อแดง เวลาอาจารย์พูดกับคนต่างประเทศ แล้วคนที่แสดงออก ไม่ใช่ขี้คุยอย่างเดียวนะสิบล้านคนเนี่ย มันรองรังอยู่แล้ว แล้วจริงๆมันมากกว่านั้น เพราะหลายคนไปโหวตประชามติด้วยความกลัวและอยากจะให้ได้ได้รัฐบาลไอ้ได้การเลือกตั้งเร็ว ดังนั้น ขณะนี้เนี่ยอาจารย์ว่าสถานการณ์พร้อมแล้ว คือพื้นฐานของคนเสื้อแดง เยาวชนจะยกย่องหรือไม่ยกย่องอาจารย์เชื่อหัวใจ ไม่ยกก็ไป ถูกไหม อาจารย์เพิ่งถามอันนี้ แต่อาจารย์เดาได้เลย นะ <laughs> อาจารย์อาจารย์เดาได้เลยว่า ต่อให้ต่อให้เวทีเยาวชน ไม่มีการยกย่องคนเสื้อแดง แต่เป็นคนเสื้อแดงสักอย่างรู้ว่าภารกิจคืออะไร ไม่ยกย่องก็ไปแน่นอน นี่คือนี่คืออาจารย์อาจารย์เดาหัวใจด้วยใช่ไหมแล้วหลายคนดูที่สังขารเนี่ยนี่ เดินก็ไม่ไหวก็มีแต่ว่ามีคนบอกนะว่าอาจารย์ในม็อบน่ะไอ้พวกเด็กมันเป็นลมป้าไม่เป็นลมแต่ป้า พวกพวกป้าเนี่ยต้องไป ไปช่วยเด็ก เพราะเด็กพวกนี้มันไม่เคย เพราะว่าเด็กพวกนี้มันไม่เคยถูกแดดถูกลม มันไม่เหมือนพวก มันไม่เหมือนพวกป้าป้าไอ้พวกนี้มันแก่แดดแก่ลมนะดังนั้นเนี่ย นะหลายคนนะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์อาจารย์ว่า เป็นยังไงตอนนี้เขา มีการพูดถึงเสื้อแดงนะเขายกย่องอาจารย์ก็พูดแบบนี้ ถึงยกย่องหรือไม่ยกย่องถ้าคุณเป็นคนเสื้อแดง คุณต้องสนับสนุนโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง นะต้องไปแน่นอนเพราะว่าภารกิจของคนเสื้อแดงนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเป็นฝ่ายถูกกระทำ ถูกไหมเป็นฝ่ายถูกกระทำแล้วก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อประเทศ ดังนั้นไม่ได้ต้องการมีหน้ามีตา แต่ต้องการให้บรรลุเป้าหมายใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นเยาวชน ไม่มีปัญหาเขามีรองรังในฐานะมวลชนพื้นฐานอยู่แล้ว แล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่นักศึกษานะเป็นนักเรียน นะดังนั้น อาจารย์ว่านี่เป็นช่วงเวลา ซึ่ง สอนให้ฝ่ายจารีตนิยม นะฝ่ายจารีนิยมและอำนาจนิยมได้รู้ ว่าคุณจะรบกับเด็กประถมมัธยม นะเอาไหม นะคุณจะ กล้าไปยิงหัวเขาแบบที่คุณทำกับเสื้อแดงหรือเปล่า ถูกไหมทำได้เหรอ อ่าอยากจะลองก็ลองดูสิ แล้วก็อ่าถ้า สิ่งที่เสื้อแดง ทำเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ก้าวหน้า นักศึกษาจะไม่ขานรับ เพราะนักศึกษากับเยาวชนเขารู้แล้วว่า มันทำเหมือนกัน เพราะนั้นอาจารย์ว่ามันเป็นเวลาที่ น่า ดีใจน่าปลาบปลื้ม แม้ว่าแกนนำเสื้อแดง เราก็มีภารกิจไหนจะเยี่ยมแกนนำอยู่ในเรือนจำใช่ไหมไหนจะเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยไหนจะต้องไปเชียร์เยาวชนแล้วก็เวลาที่มีการเคลื่อนไหว ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารอเวลานี้มานานแล้วใช่ป่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ทิ้งท้ายสั้นๆนะคะในฐานะที่อาจารย์เป็นอดีตประธานนปชจะฝากอะไรถึงนักศึกษาหรือเยาวชนค่ะ
ก็ชื่นชม นะแต่ว่าดังที่อาจารย์บอกว่าจุดอ่อนโดยทฤษฎีของปัญญาชนก็คือบางครั้งเนี่ยจะขาดความอดทน มันไม่เหมือนกับมวลชนพื้นฐานซึ่งทนแดดทนฝน นะแล้วก็ทนต่อการถูกกระทำนะจุดอ่อนโดยทฤษฎีก็คือปัญญาชนเนี่ยจะอดทนน้อยกว่าอันที่สองเนี่ยเวลา เวลาเจอเหตุการณ์แล้วอาจจะหวั่นไหวมากกว่า ปักหลักให้แน่น ยึดหลักการให้ได้ นะยืนอยู่บนผลประโยชน์ส่วนรวม อย่าเอาผลประโยชน์ส่วนตัวนำหน้า แล้วความสามารถของคุณ นะมันจะเปล่งประกายแล้วสามารถนำพาไปได้อาจารย์เชื่อใจ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ